ใช้ชีวิตอย่างหรูกินหรูอยู่สบายรู้หน้าไม่รู้ใจหน้าตาก็สะสวย ตายห่าแล้วยังไหนมาใช้อ่ะตั้งเยอะแยะหกสิบสองล้านรวมทั้งหมด ให้ไปได้ไงเยอะเหลือเกินหน้าฉากหลังฉากเหมือนลิเกเล่นเลยไปยืมเข้ามาแล้วเป็นหนี้เยอะแยะมีปัญญาใช้ไหมเนี่ยแล้วตอนนี้ทำไงอะไรมาแก้วะหน้าตาก็สะสวยไงเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นเนี่ยผัวจะช่วยเปล่าวะไอ้การใช้บอกผัวไม่ช่วยก็ตายหาแล้ว ไม่ไหวเลยมันใช้เกินตัว โอ้โหมันใช้เกินกำหนดไป เหมือนมีบาทใช้หมื่นหนึ่งอะแบบนี้เขาเรียก ไม่เจียมตัวไม่เจียมเนื้อเจียมตัว แล้วไปยืมเขาแล้วจะมีปัญญาใช้เงินเยอะๆเนี่ย บางคนยืมบอกว่าเดี๋ยวอีกเดือนมาให้มึงจะไปปั๊มตรงไหนวะเงินต้องเยอะแยะ มันไม่ได้หาหล่นข้างถนนง่ายๆเนี่ยโอ้เงินมันหายากแกตายห่า ไม่ไหวกระเป๋าอะไรแพงขนาดนั้นวะ ห้าพันก็แพงแล้วนี่ราคาไม่รู้กี่ล้าน
เอาแล้วกันไหม
ไม่เอาหรอกไม่ได้มาไหม เดินหิ้วเขาก็ไม่มอง
เขาคิดว่าของปลอม
เดินหิ้วก็ไม่มอง
ทำไมอ่ะ
โอ้เขาก็ไม่รู้คุณค่าของกระเป๋าแล้วว่าราคาเท่าไหร่